ด้วยวันนี้เราจะมาพบกับวอยเทีย
ใช่
ก็มากวน กันเยอะแยะ แล้วก็
เอาตื่นแล้ว
มาเซิร์ฟบูมกัน เซิร์ฟบูมก็
อ้าวขอกราบสวัสดีแฟนๆทางรีบอยคีเฮกิเตอร์นะฮะ
อัดไปประมาณ3รอบแล้ว รอบแรกก็ไลโบสรอบที่2ก็
ใช่ อันนี้เป็นคลิปการสร้างมินิเกมเป็นครั้งที่ 2ครับ
อันนี้ก็คลิปที่3 ละ เป็นบ้านบูม
เข้าไปเองดีทิวเราไปสร้างมินิเกมมันต่อแล้วไปแล้วเว้ย
เซิร์ฟบูม
นั่งรถไฟไปเลยนะพี่บอยมีรถไฟให้นั่งไปเลยนะ
เซิร์ฟ อันนี้ก็ไม่ใช่เซิร์ฟออนไลน์ใช่ไหมบูม
ใช่จริงๆเราจะทำเป็น
แต่เป็น
map ครับคนทั่วโลกจะได้เล่นครับโดย
เดี๋ยวนะ
ใช้เป็นเน็ตนะครับ
ทั่วโลกเลยเหรอ
เดี๋ยวนะขอถามอ่ะขอดูของแป๊บนึง
ดูของอะไรครับ
แค่ขอดูของ
ตรงนี้ข้างล่าง
นี่เซิร์ฟบูมก็พัฒนาไปเยอะเลย
ใช่ครับผมจะ
แต่ว่า
ถ้าใค
ทำแบบสร้างสรรค์นะครับ
เราจะมีอะไรพูดหน่อย
รอยากดูคลิปบูมไปดูชื่อ channel พัสวีเวนวักสังหาร
ใช่ครับถูกต้องครับ
ชื่อจริงบูมแล้วก็นามสกุล
ครับโอแหลกครับ
ไม่ใช่แหลกครับ รถไฟชนครับ
ตอนนี้ map ก็ยังสร้างไม่เสร็จเลยของเราทางเรา
นี่ ใช่ครับนี่สร้างมือไม่ถึงครึ่งหรอกครับ
อันนี้เป็น map ต่อสู้นะ แต่นี้เป็น map บูม
จริงๆก็ประเภทเดียวกันครับ
ไม่เหมือนกันนะ ไม่เหมือนกัน
ขอดูของนะครับว่าของคุณเป็นยังไง
นี่รั้วเราเล็กครับแต่ของเราเยอะนะครับเราจะเปลี่ยนเป็นเซิร์ฟเวอร์แล้วก็เพื่อการสะดวกของทุกคนนะครับ
เรามีคำถามไหมนะ
โอ้ลำคำถามหลังคลิปครับ
นี่เดี๋ยวเคลียร์หลังไม่
บูมรู้ยังว่า มาร์ค ไม่เล่นเพราะอะไร
อะไรครับ
เพราะว่า นี่ไงสอบยังไม่เสร็จเลย
อ๋อพี่มาร์คไม่เล่น
ยังสอบไม่เสร็จเลยคุณมาร์ค CH
คุณมาร์คซีเฮดนะครับ
สอบเสร็จก็วันพฤหัสนี่แหละ เห็นบอกเพื่อนบอกว่าจะมาเล่น
ถ้าวันพฤหัสนี้เดี๋ยวเราจะเล่นเต็มรูปแบบนะครับซึ่งบางที ผมอาจจะไม่มีเวลามาเล่นกับฮังก็เกมไม่เท่าไหร่นะครับเพราะว่าต้องติดโปรเจกต์พิเศษนี้
สอบนานกว่าคนอื่นอีก มาทิวกวนมาทิวกวน
ตายกันไหมเนี่ย
มัทธิวป่วนเซิร์ฟนะครับ
วนรถไฟด้วย
มัทธิวนี่ป่วนรถไฟว่ะวันหลังจะไม่ให้มัทธิวเล่นแล้วเนี่ย
มันปวดเหรอ
เหมือนที่แคมป์ไง
ไอ้แค่มันปวดหนักกว่าอีกไหม
ข้างล่างก็เป็นรถไฟนั่งโชว์
นั่งโชว์อะไรอะครับนั่งไปที่มินิเอเอาเฮ้ยมีคนออกครับ
แบนเน็ตไอ้แคม
พี่เฟิร์สออกโอเคแล้วก็มาพูดเรื่องพี่เฟิร์สกันพี่เฟิร์สได้เข้าทีมแล้ว
พี่เฟิร์สนี่ได้เข้าทีมแล้วใช้ skin ของคุณแบงค์นะครับ
เป็นตัว เมื่อก่อนยังไม่มีใครรู้เลยว่าแบงค์คือใคร skin สีส้มๆอ่ะ
แบงค์ ก็ใช่ครับ skin สีส้มๆนะครับ
ที่ ไอ้สีเหลืองเหลืองเข้มเหลืองเข้ม
พี่เฟิร์สก็จะมาใส่แทนในวันนี้นะครับ
เหลืองเข้มที่ทุกคนยังไม่เคยเห็นมาก่อน
ใช่พี่บอ
ก็
ยส่งไอ้นี่ให้หน่อยได้ปะ ส่ง รูป skin พี่เฟิร์สมาทาง MediaFire อ่ะ
เดี๋ยวส่งให้
พี่เฟิร์สจะเอานะครับ
โอเคเดี๋ยวจะไปส่งถึงไลน์พี่เฟิร์สเลยถ้าพี่เฟิร์สไม่ดูก็มาส่งไลน์บูม
ใช่ ส่งทางไลน์พี่เฟิร์สเลยที่ผมให้นะครับ
ส่งทั้ง ให้บูมฝากส่งให้ด้วย
ได้เลยนะครับ
โอเคตอนนี้ก็30 subscribe แล้วก็อาจจะทำคลิปฉลอง
30ไปเลยนะฮะ
นิดเดียว อาจจะไม่เยอะ
อาจจะเป็น คลิปอื่นก็ได้นะครับ พี่บอยถามหน่อยดิ ไอ้เซิร์ฟออนไลน์ของไอ้ซันเดย์มันปิดไปแล้วเหรอ
มันต้องใช้เครดิตเซิร์ฟซันดีก็เคยถ่าย
ป.5 เลย
ต้องมันปิดไปละเครดิต
เครดิตไม่พอ
ข้อเสียไงแหละ ไอเซิร์ฟมันอะ
ต้องเป็น .net ส่วนใหญ่อะถ้าอยากแบบไม่ต้องใช้หลีซีซีต้องใช้แบบ
รอ อ๋ออัน
.net
นั้นมันต้องแบบไม่รู้เหมือนกันว่าทำยังไงนะมันไม่มีวิธีทำ
ใช่เป็นทั่วไปก็หลีซีซีนะครับ
ต้องใช้พ็อกเก็ตไมล์
เขาทำเลยนะสร้างอะไรเนี่ย
แต่ว่ามัน ปิดเซิร์ฟเอง
สร้างการต่อสู้เหรอ
มัน bug
ได้เดี๋ยวให้พี่บอยส่ง
ได้แน่นอนได้แน่นอน พี่เฟิร์สจะ
ไลน์ไปนะครับ
ได้ skin ในไม่ช้านี้
เราสัญญาขอเวลาอีกตั้งนาน
โอเคแต่ว่า เวลาเราจะเห็นพี่เฟิร์สนี่จะต้องเห็นใน นะครับณโรงเรียนอย่างเดียวนะเพราะว่าอาจจะไม่ค่อยมีเวลาเล่น
ใช่ครับ นี่คือมินิเกมเราสร้างรั้วเสร็จแล้วนะ
คนที่ยังไม่เคยเห็นแบบ skin นะก็โอมเนี่ยยังไม่เคยเห็นแบบ skin ที่แต่งให้ skin สีเขียวเข้ม
ภายในรั้วเดี๋ยวบูมจะสร้างเอง
ส่วนปีเตอร์ก็ไม่แน่ใจว่าจะได้เล่นเปล่า
ปีเตอร์
ถ้าไปต่างจังหวัดก็น่าจะได้เล่น
นี่ก็
คนทำไหมครับกำลังสร้างเลยครับ
บูก็
โบนี่ก็ตัวแสบ
หัดไปเล่นเกมอื่นละ
เทอร์เรียครับเกม
เล่นเกมนี่เลยที่เคยให้ดู เกม จุดกินจุด บูมก็ยังไม่รู้จักอ่ะ
ใช่ครับผมก็ไม่รู้จักครับ
ก็ไปลองดูคลิปเราดูกัน
ครับคุณวิวุฒิมีแหละครับนี่คือแขกรับเชิญสนทนาระหว่างการออกรายการทางยูทูบนะครับ
เรา โอเคเราก็จะไปสร้าง
ครับถ้าคุณได้100
ไปชมเซิร์ฟบูมมาดีกว่า
ถ้าคุณได้100 subscribe แล้วเนี่ย คุณต้องทำภารกิจ
เดี๋ยวไปชมเซิร์ฟบูมก่อนนะ
หาคน
จะได้มีอะไรทำ
ใหม่ข้างหน้า
นี่ในมินิเกมนะฮะ
เซิร์ฟบูมก็จะเป็นอย่างนี้แหละ สวยงามมาก
แบบหมายถึงว่า
สร้างใช้เวลาหลายวันอยู่นะ
ใช่ครับ
ถ้าคุณได้
โอเค
สร้างบ้านมันก็ไม่ยากอะไรหรอกครับ เล่นเกมมันยังดีกว่าเรียนเลยฮะ
อันนั้นก็เป็น
เรียนมันยังยากกว่าอีกครับ
อันนี้เป็นความรู้สึกของบูมใช่ไหม
ไม่ เด็กไทยส่งเสริมการเล่นเกมทุกเกมทุกชนิดทุกวัย
ตามมันก็เป็นตามที่บูมพูด
ตามหลักสูตรคสช. 1 2 3 4 5 6
จะเห็น ว่าบูมพูดเป็นความจริงใช่ไหมบูมเพราะว่าคนไทยชนะไลโบสเกือบทุกคนเลย
ใช่ครับ ใช่ ยกเว้นมัทธิว
<laughs>
มัทธิวมันแปลกมากครับ
ไม่เคยเล่น
นี่
ทิว นี่ก็เซิร์ฟบูม
1 2 3
เฮ้ยจะพูดอย่างนึงนะถ้าได้100 subscribe แล้วเนี่ยต้อง
อะไรแปลกที่ไหนไม่ได้เล่นสักหน่อย
หาคนใหม่
8
หมายถึงว่าต้องหาคนใหม่
บูม ตอนนี้มาทิวก็ไม่ได้เล่นแล้ว
ใช่เนาะ
หาคนใหม่ใน
ก็เสียดายไปเลย
เข้ามาเล่น
เสียดายมากเลยแมทธิวดีไม่ดีนะ
ทิวเขาอาจจะ มาทิวเขาบอกว่าเวียนหัวหน่อย บางครั้งนะก็เลยอาจจะไม่ค่อยได้เจอ
แล้ว พี่บอย
4 5 6 7 8
พี่บอย พี่บอย
อะไร
ถ้าบูมได้100 subscribe เลยนะ ต้องหาคนในคีเซอร์คนใหม่อ่ะ แบบหมายถึงว่า หาลูกน้องคีเซอร์คนใหม่
แต่ว่ามันจะครบไปแล้วไม่ต้องหาหรอก
ไม่
อันนี้ก็ทำเป็นอย่างอื่นก็ได้แจกของแจกอะไรก็ได้แจกแมป
นี่แหละโอเค ครบแล้ว
บูมก็รู้แล้วจะทำอะไรดี ถ้าบูมครบ100
แต่
subscribe จะแจกแมปนี้ให้ทุกคนได้ดูเลยได้ไปเล่นกันใช่ไหมบูม
ใช่ผมอาจจะแจกแมปเหมือนไลฟ์โบสผมจะสร้างประมาณนะครับ
ถ้าครบ subscribe ของบูม
พี่แต่ถ้าดูยูทูบพิมพ์ว่าอะไรนะ
ก็ มาทิวไม่มีโปรแกรม YouTube อ่ะ
นี่
พี่บอย
ก็กดเข้าไปเลย
พี่บอย
พิมพ์ว่า
อันนี้เอาของใคร channel ใคร
เอาบอยหรือเรา
ก็ที่ลงอยู่ประจำอ่ะ
ก็เขานี่แหละ
บอยที่เฮดคิปเตอร์ไง
พิมพ์ตามชื่อ
และของบูมอ่ะ
ดูจริงเลย
นี่ก็เป็นเซิร์ฟบูม
และบูมอ่ะ
เป็นหนังที่เห็น
ฮะ
และบูมอ่ะ
ก็ channel เราชื่อจริงลงไง
กับนามสกุล
ก็บอกไง
พัสวีสังหารเหรอ
ใส่ไปเลยใส่ไปเลยเย็นนี้ไปดูนะลงได้แค่ประมาณ 2-3 คลิปเองจะบอกได้เลย
โอเคเดี๋ยว เราขี้เกียจดู
บอยทีเอสเหรอ
ถ้าใคร
ไอ้นี่ปะ
บูมไม่ดูแล้ว
กดเลยกดเลย เข้าไปดูตามที่ชอบ
ของพี่บอยมีประมาณ6 8 9 นี่แหละ
อันไหนมั่งที่บอยลง
ทุกอันเลยเดี๋ยว
สามอันนี้เหรอ
บูมมีแค่อันเดียวไหมอ่ะ
นะ
นี่เข้าไปดูเลย
บูมมีแค่อันเดียวไหม
ลงคลิปไม่ได้ 2-3 คลิปแล้ว
ใช่
เนี่ยบูมเปลี่ยนปกใหม่แล้วดู ปก มีบูมเนี่ย
ได้อ้าว
อันนี้บูมสร้างอะไรเนี่ย
สร้างที่ยืนเนี่ยฮะเวลาเล่นไลฟ์บอสเล่นเมื่อกี้ใช่ไหมล่ะ มันจะมีตรงยืนอย่างนี้ใช่ไหมล่ะแล้วเรากระโดดกระโดดได้อย่างนี้ใช่ไหมล่ะแล้วบางที
อ๋อ
กระโดดก็กระโดดสูงใช่ไหม
มัน จะล็อกไม่ให้เราเดินไปไหนก็ได้ใช่ไหมล่ะ
นี่ก็สร้างเล่นๆตามไปชอบ บูม ทุกคนก็สามารถมาเล่นได้เลยถ้าบูมแจกนะ
ถ้าผมแจกนะจริงๆอ่ะ ถ้าผมครบประมาณ20 subscribe ที่ผมจะมอบบ้านที่มีเขาตัดกัน monster ให้หลังหนึ่งแล้วก็มอบ map นี้ให้ทุกคนเล่นนะครับเพื่อเป็นความสนุกและก็ หรรษาครับ
ก็ ใครอยากได้ก็ไปดูคลิปบูมนะพัสวีสังหาร
ใช่ครับ
channel ชื่อนี้แหละ
channel ชื่อนี้ชื่อเดียวครับไม่มีชื่อไหนครับ
Channel ถ้างั้นไปคลิกที่ BoyTHCreeXar แล้วก็เอา channel ที่ BoyTHCreeXar มีเอามาเลย
อืม
มาสวีสังหาร
ไอ้หยอหือ
ที่เราจะมาสร้างอะไรกันดีเพื่อ
นี่คุณกำลังสร้างอะไรครับ
เซิร์ฟบูมมัน น่าเล่นขึ้น
แล้วก็สร้างเป็นธงนะฮะธงประจำทีมนี้ เรายังไม่เคยมีมาก่อนนะพี่บอลเนาะ
นึกว่า
และสร้างอะไรดีที่ทุกคน ต้อง ธงชาติ
ธงชาติประจำประเทศไทยนะครับ
คนละเรื่องละ
อ้าวมันก็เกี่ยวครับว่าคุณเกิดประเทศอะไรนะครับ
คน ส่วน
เกิด
คนรัก
ใหญ่เซิร์ฟ
ประเทศไทยครับแต่ว่าขอถามไหมครับคุณสร้างธงเพื่ออะไรนะ
แต่ส่วนใหญ่เวลาเราเล่นเซิร์ฟอะไรแบบของคนไทยนะก็จะมีนักธงชาติไทย แล้วก็มีคนทีเฮดด้วย
เดี๋ยวนะนี่ไม่ใช่เซิร์ฟแล้วนะครับเซิร์ฟมันต้องมีแค่ ซอมบี้ หมึก
แล้วเราจะสร้าง สัญลักษณ์ที่เป็นทีเฮดของทีมเราแล้วกันใช่ไหมบูมด้านหลัง
เดี๋ยวเรา
ใช่
ทุกคน
สักวันหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวเราก็
ถ้าสังเกตก็จะเห็น
เป็นแขกรับเชิญแหละ เล่นอยู่แกเขียนแขกรับเชิญก็ได้นะเราอ่ะ ไม่ได้เล่น
นี่นี่นี่
มี
นี่นี่
ธงชาติ
นี่ฟังนะฟังให้
อาจจะไม่สวยมาก แต่ก็สร้างได้เหมือน
แต่ผมจะเอาความเหมือนฮะเอาความเหมือนมานิดนิดหน่อยเลยเอาไปเก็บความรู้ก็คือเอา
โอเคจบคลิปก่อน
ตามสถานการณ์
เดี๋ยวมาต่อ part 2เลย